ทำกินเองวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาไก่กินกันครับ เริ่มจากวันนี้ผมใช้สะโพกไก่ 200 กรัมนะครับ เลือกแบบมีกระดูกแล้วก็หนังนะครับ มันจะฉ่ำนุ่มทานง่ายครับ ไม่แข็งกระด้างเหมือนเนื้ออกนะครับ หั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆนิดนึง เพราะว่าผัดขี้เมาเนี่ยมันต้องผัดเร็วๆ ผัดไม่นานครับ ถ้าชิ้นใหญ่แนะนำให้ลวกหรือผัดไว้ก่อนนะครับ ได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เส้นวันนี้ใช้เป็นเส้นใหญ่ 1 จานสำหรับ 1 คนทานนะครับ ก็มันจะติดกันเป็นแผ่นๆใช่ไหมครับ มาแยกออกจากกันสักนิดครับ เครื่องผัดใส่พริกไทยเม็ดลงไปก่อนเลยครับ โขลกพริกไทยจนแหลกได้เลยครับ พอพริกไทยแหลกดีเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยพริกจินดาครับ ความเผ็ดปรับเพิ่มได้นะครับ แล้วก็กระเทียมครับ โขลกจนแหลกได้เลยครับผม พอโขลกมาจนแหลกดีนะครับ เราจะได้เครื่องผัดแบบนี้ง่าย ๆ มาแล้วครับ เหมือนเครื่องผัดกะเพราเลย แต่เราใส่พริกไทยเม็ดลงไปเพิ่มความฉุนสักเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็ตักมาพักเอาไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ เครื่องผัดครับผมใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เอาไว้สำหรับทำน้ำล้างครก หรือถ้าใครใช้น้ำซุปกระดูกก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำล้างครกก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยเราไปเริ่มผัดกันเลยครับ ผมตั้งกระทะนะครับ พอเริ่มร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ จากนั้นนะครับก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปผัดได้เลย เมนูนี้ใช้ไฟแรงในการผัดนะครับ ผัดให้มันชาๆแบบนี้เลยนะครับ พอเริ่มเหลืองได้ที่แบบนี้นะครับ ก็นำไก่ลงไปใส่ได้เลยครับ กรณีนี้ถ้าใครจะใส่เป็นเนื้อหมูหรือว่าทะเลนะครับ สามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยครับ แต่ทะเลเนี่ยแนะนำให้นำไปลวกก่อนครับ มันจะได้ไม่หดแล้วไม่แข็งครับ ผัดต่อสักครู่จนไก่เริ่มสุกดีแบบนี้ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกนะครับ หรือว่าน้ำซุปก็ได้ครับ เสร็จแล้วใส่พริกไทยอ่อนตามลงไปได้เลย ข้าวโพดอ่อนครับ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมหรือว่าน้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายครับ จากนั้นนะครับผัดคลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้ากันดีใช้ไฟแรงแบบนี้ครับ พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ถั่วฝักยาวหั่นเฉลียงลงไปครับ ที่ผมใส่ถั่วฝักยาวขั้นตอนนี้เพราะว่าชอบกรอบๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่ครับ ผัดคลุกเคล้าจนซอสไปโดนเส้นดีแล้วก็เส้นสุกก่อนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย พอเส้นสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกเหลืองครับ พริกจินดาครับ หรือพริกชี้ฟ้าก็ได้ครับ ใบโหระพาครับเร่งไฟแรงจัดๆเลยนะครับ ผัดจนใบโหระพาสุกสลดครับ พอผัดมาจนใบโหระพาสุกสลดดีนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูเส้นใหญ่ผัดขี้เมาไก่นะครับทำกินง่ายมากๆเลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ ใครชอบรสเผ็ด สามารถปรับเพิ่มพริกไปได้ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยลงมานิดนึงครับ เมนูนี้ทำเหมือนกัน เปลี่ยนเนื้อสัตว์อื่นๆได้ เช่นเนื้อวัว เนื้อหมู หรือว่าอาหารทะเลต่างๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีครับผม